Na festa do fim de semana, só rolê bom.
เราไปกินข้าว ก่อนละบาย ใครอยู่เนาะใครเนาะ
Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
เข้า
De semana. De semana.
เข้าเป้า
De semana. De semana, festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana, semana, mana, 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 mana.
เปิดคลิปไงดีวะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมบลัดนะ ผมจะมาสอนทุกคนเล่น อัศวินกันนะครับ ก็คือการเล่นของอัศวินเนี่ยมันง่ายๆนะ อันนี้คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ พอรู้บ้างแล้วนะครับ ว่า skill ของอัศวินทำอะไรได้บ้าง ผมจะไม่สอนตั้งแต่ต้นนะ ผมจะสอนแบบว่ากลางๆไป เรื่องระยะการเล่นเลยพวกนี้ ก็คือ ทีมเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับทุกคน ทุกคนจะเห็นครึ่งสนามนะ ถ้าทุกคนอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งที่ใกล้เนี่ย คือต้องเล็งตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับ บน ที่มันเป็นลูกโป่งนะ ไม่ว่าจะยิงตรงไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นลูกโป่ง นี่นะมันจะเข้า 100% ถ้าเกิดว่าโกเป็นบอท แต่ถ้าเกิดโกเป็นคนเราก็ต้องวัดดวงอีกทีนะว่าเขาจะเป็นไหม <coughs> มันได้ทุกระยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกล มันจะตีเป็นสามเหลี่ยมนะ แต่ว่าอยู่ไกลกันไปอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน นี่นะทุกคนมันจะเป็น วงสามเหลี่ยมนะแป๊บนึงเดี๋ยวทำรูปให้ นี่นะครับ วงสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในระยะแบบนี้ก็คือยิงตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ นี่นะ จะระยะใกล้หรือไกลก็ได้นะครับ ขอให้อยู่ในสามเหลี่ยมพอนะ ถ้าเกิดว่าโกเป็นบอทก็จะเข้าชัวร์100%โอเค สกิลแม็กนัทก็คือ ให้เล็งเหมือนเดิมเลยนะ เล็งตรงนี้ ลูกโป่งนะ แล้วก็กด ulti ไปเลย สกิล V นะครับทุกคน ก็จะเข้าพอดีนะ สกิลแม็กนัทมันจะแรงกว่าสกิล C ปกติ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เอา เป้าของเราเนี่ย ขึ้นบนหัวลูกโป่งสักนิดนึงก็ยังดีนะฮะ ส่วนสกิล C นะครับ ของ ulti นะ ก็คือตรงนี้ เล็งไปบนขอบฟ้าๆนะ แล้วก็ยิงเลย เข้าดิ เข้าดิวะ สูตรสำเร็จสวยได้แหละ ไม่ต้องสอนไปแล้วลุ้นไป เสร็จแล้วก็ระยะกลางนะครับทุกคน เห็นปะ เส้นสีเขียวเส้นที่2นะ นับจากกลางมาเส้นสีเขียวเส้นที่2นะครับ ให้ทุกคนอยู่ประมาณกลางนี้ หรือว่า หลังๆหน่อยก็ได้ แต่ห้ามเกินนะครับ ห้ามเกินเส้นสีเขียวนะ ไม่งั้นมันจะไม่เข้า ก็ให้เล็งไปตรงนี้นะ เห็นไหม มันจะมีตรงขีด เอาให้มันไม่ต้องตรงก็ได้นะครับ กะๆประมาณนี้นะ ให้อยู่บน ให้มันอยู่บนขีดหน่อยนะครับ แล้วก็ยิงเลย มันจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ย้ำว่าต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าขอบเกินไปก็ไม่ได้นะ จะต้องอยู่ในวงสามเหลี่ยมนะครับ โอเค แล้วก็ อีกระยะหนึ่งก็คือหน้าประตูนะครับทุกคน ไอระยะหน้าประตูเนี่ย ผม คือทุกคนต้องดูดีๆก่อนแล้วค่อยใช้ อย่างเช่น เดี๋ยวไปหน้าประตู ถ้าเกิดทุกคนเจอโกอยู่หน้านี้ใช่ปะ และโกอยู่ข้างในแบบนั้น ออกไปตรงนู้นแล้วก็ โกอยู่ในแบบนี้ ผมแนะนำให้ไม่ควรยิงนะครับ โกเขารับได้นะ แต่ถ้าโกเขาเป็นพวกที่แหลมๆชอบออกมาด้านหน้าอะไรเงี้ย ชอบออกมาด้านข้าง ออกไปเตะบอลเล่น ทุกคนเห็นโกว่างๆก็ยิงมาเลยนะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ยิงใส่บอทนะครับ เพราะบอทรับได้นะลูกนี้ ระยะมันไกลเกินไป นี่นะ ให้ทุกคนเล็งไป ตรงหกเหลี่ยมด้านบนนะครับ หกเหลี่ยมนะ เห็นปะ แล้วก็เล็งบน ทุกคนจะเห็นสามเหลี่ยมนะ เอ้ยทุกคนจะเห็นหกเหลี่ยมนะไอ้ตรงเหลี่ยมสองเหลี่ยมนั่นน่ะ มันจะเป็นระยะของโกนะครับ ถ้าเกิดว่าซ้ายก็จะเป็น ซ้ายมุมซ้ายของโกนะครับ ก็ยิงไปเลย อยู่ในวงนี้นะ อยู่ในวงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปเลย เล็งๆไป ไม่ต้องให้แม่นก็ได้ เห็นปะมันก็จะเข้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะอยู่ในส่วนของสกิล B นะ สกิล B ผมอาจจะไม่ได้ยิงให้ทุกคนดูนะครับ คงต้องไปยิงในเกมจริงนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะสอนคร่าวๆให้ก่อน ก็คือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราอยู่ด้านหน้าใช่ปะ ในระยะนี้นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บ ในระยะ3ช่องนี้นะ เห็นไหม ให้ทุกคนเล็งไปบนประตู แล้วก็อยู่ตรงกลางโกนะครับ แล้วก็เตะได้เลย มันจะเข้าพอดีนะ ลูกบอลจะมาอยู่ข้างๆ ส่วนถ้าเกิดอยู่ไกลขนาดนี้ก็ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้านะ ถ้าเกิดอยู่ข้างแบบนี้อีกก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ยิ่งซ้ายเนี่ย เราอย่าเอาเป้าอยู่ขวานะ เป้าเราต้องอยู่ซ้ายอีกนะครับ ถ้าเป้าเราอยู่ขวามันจะยิงไม่เข้านะ อันนี้คือในส่วนของสกิล B ทางขวาก็เหมือนกันครับ ถ้าเราอยู่ขวา แล้วเราจะแย่งเพื่อนยิงเนี่ย เป้าเราก็ต้องอยู่ขวาเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป้าเราอยู่ซ้ายนี่มันไม่เข้าเลยนะครับ